ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ได้เนื้อมาครับไปเดินตลาดมาครับผม มะเขือพวงครับ อันนี้ส้มผักครับผม แล้วก็จะมีเมนูผักครับผักชะเดา สะเดาครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงส้มผักกันก่อนครับผม พริกครับพริกสด เพิ่มรสชาติเผ็ดเปรี้ยวครับ ปรุงรสนิดนึงครับ น้ำปลา ซอยเนื้อกันต่อครับ แล้วแต่ชอบอะครับ ชอบหนาหั่นหนาครับชอบบางหั่นบาง ตามถนัดครับ ลวกผักครับ ต้มมะเขือพวง นึ่งข้าวเหนียว สุกแล้ว กินกับลาบครับ ใบมะกรูดซอย หัวหอมแดง หอมแขกครับ ไปตลาดไม่ได้ซื้อต้นหอมครับ คิดว่ามันเหลืออยู่ แต่กลับมาแล้วไม่เหลือครับ ใช้หัวหอมแทนครับผม ครับผม ต้มน้ำครับ จะลวกเนื้อครับผม ต้มน้ำให้เดือดก่อน ใบมะกรูดซอยครับ รอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว นำเนื้อที่ซอยไว้มาลงครับ ลวกนานไม่ได้ครับลวกพอประมาณ ลวกนานเนื้อมันจะหยาบ ครับผม โอเคครับน่าจะได้ที่แล้ว พักไว้สักเย็นครับผมสักครู่หนึ่งค่อยไปปรุงต่อครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงเลยครับ น่าเอาจานมาใส่เนื้อหมูเร็วๆจานมาใส่
ก็เหรอ
พริกป่น ข้าวคั่วพริกขั่ว
นี่
นู่นนู่นหมูนู่นแม่อยู่นี่ เอาจานมาใส่อีกใบหนึ่งจานมา ผักที่เตรียมไว้ครับ
พ่อจะทำลาบเหรอ
อืมใส่จานเดียวนะเอามาทำไมจานนะเอาไอ้นี่ใส่นั่น
ทำทำคนละอันเลย
โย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 
ผมบอกให้ทำค่อยมาทำลาบโอ้
หอมครับหอมข้าวคั่วหอมพริกคั่ว
พ่อเต็มเต็มจานละ
บอกให้เอาเนื้อหมูไม่ได้บอกเอามะกอก จะมะกอกไปใส่อะไรครับคุณลูก
เอ้า
ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้อยากดูหน้ามันดิเนาะ
บอกว่า
ฮะ
บอกว่าเอาใส่ตรงนี้
พ่อบอกว่าเอาเนื้อหมูไม่ได้บอกเอามะกอกครับคุณจะเอามะกอกมาใส่จานทำไมคุณจะกินเหรอ
โอ้ อะไรเนี่ย
ฮะคุณจะกินข้าวกับมะกอกบ่
อะไรเนี่ย
โน่นพ่อออกเนื้อหมูอยู่โน่น โอ้ ก็บอกเอาเนื้อหมูมาใส่จานน้ำจิ้มเอาไหมล่ะน้ำจิ้มก็เอาถ้วยเล็กมาใส่
นั่นแหละ
โอ้ รู้เรื่องรู้ราวสักอย่างเลย ห่วงแต่เล่นเนาะ
ใส่แล้ว
นี่แหละแกะออก ครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอน้องบูมไปเสิร์ฟอยู่ครับผม ครับผมเป็นว่าเรียบร้อยครับลาบเนื้อวัว สูตรบ้านๆครับ อันนี้เนื้อคอหมูย่างครับน้องบูม มีผักกับด้วยครับมีสะเดา ถั่วฝักยาวแตงกวา มะเขือ อันนี้ส้มผักครับ อันนี้มะเขือพวง เอาไปลวกครับไปต้ม แตงโมลูกปลายมันครับ
อืมอืม
อ้าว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 ไข่วะเนี่ยหลอยกินกรุบกรับกรุบกรับเลยเว้ย อันนี้เจ้าโบมครับสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่ล่ะพี่แบงค์ไปไหน มิดซีรีส์เลย
พ่อ พ่อรู้ใช่ไหมว่าวันนี้กี่ทุ่ม
เอ้ารู้แล้วทำไมจะไม่รู้ตัวแล้ว
กี่ทุ่ม กี่ทุ่ม
จัก
นี่ไหนบอกว่ารู้ไง
ถามทำไม
บอกว่าจะได้บอกเวลา บอกเวลากลางวันกลางคืน
สองทุ่มสิบเอ็ดนาที อร่อยอยู่บ่
อร่อย
เป็นแต่ทำขายอยู่หน้าบ้านอยู่
อือฮึ
ไม่มีคนซื้อบ่เจ๊งตั้งแต่สองอาทิตย์แรก
เปิดร้านอาหารได้เลย
เนาะ
นี่ไปทำร้านน้าไอนี่
บ่ทำแทนเลยบ่
ไปเปิด ไปไปเปิดแทนเขา ก็ใช่ไง ฝีมือดี
อืมฝีมือดี ไปเดินค่ายลูกเสือเขาให้เอาอะไรไปนะ
โคกับสาก
โคกกับสากโอ้
ทรมานเหลือเกิน
ยน้ำหนักเยอะแล้วเนาะโคกเนาะ คนอื่นเขาผงชูรสเนาะตัวเองเอาโคกเนาะ ใครเป็นคนตำส้มตำให้เพื่อนกิน
ไม่รู้
ฮะ
อืมไม่รู้
อ๋อไม่ใช่บูมเหรอได้ยินข่าวว่าบูมไม่ใช่เหรอ กินได้ไหมล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ มันเป็นไงมันเค็มนิดนึงบอกหรือไง โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกับน้องบูมคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวรอนานไม่ได้เดี๋ยวจะบูมมันจะกินหมดก่อนครับ ไม่แตะเลยเว้ยคอหมูย่าง โอเคครับเจอน้องบูมคลิปหน้าครับผม
พ่อ
หึ
ถ้าพ่อจะเปิดร้าน พ่อจะเอาตำหู
อืม
แกง ต้ม แล้วก็ลาบแล้วก็ไก่
อืมทำเป็นหมดแหละ
แค่นี้ แล้วก็ลืมตำส้มตำ
โอเคครับผมเจอกับน้องบูมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ฝากอะไรไหม
ฝากกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยจะ